นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับเรื่องต่อไปเรื่องการตอบกระทู้ในสภา พรรคก้าวไกลหัวหน้าชัยชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคเขาถามถามเศรษฐาเศรษฐาไม่ตอบตอบกระทู้ นักการเมืองคนอื่นแต่ไม่ตอบ แต่ไม่ตอบไม่ตอบชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมันก็ดูแปลกๆหนึ่งเลือกปฏิบัติ นะเลือกปฏิบัติไม่ชอบขี้หน้าพรรคก้าวไกล นะก็ไม่ตอบกระทู้เขา อันที่สองกลัวพอตอบไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นประเด็นหรือตอบไม่ได้ นะครับผมมองนะครับว่าดูคุณเศรษฐาเนี่ยความมั่นใจในตัวเองก็น้อยลง ความหวาดกลัวหวาดผวาคุกก็เยอะ เพราะว่าไอ้หนึ่งหมื่นบาทนี่นะมันจะติดคุกกี่ตารางปปชเนี่ยเขารับมีดรอแล้วอ่ะ เขาเตือนเขาอะไรแล้วเนี่ยเขารอแค่คุณตัดสินใจว่าคุณจะแจกอ่ะพอคุณเริ่มกระบวนการเนี่ยคุณก็เตรียมตัวเข้าคุกกันเถอะผมดูแล้ว ผมดูแล้วไม่น่าจะรอดอันนี้ก็ว่าตรงไปตรงมานะไม่น่าจะรอดพี่น้องว่ารอดไหม ติดคุกไปแถวว่านายกก็เสี่ยงรัฐมนตรีคลังกับนายกรัฐมนตรีช่วย ปลัดกระทรวงการคลังใครที่เกี่ยวข้องก็จะคุกตารางก็รออยู่อะนะสุภาเนี่ยประธานเลยมือปราบจำนำข้าวไม่น่ารอดปปชเนี่ยเขาเตือนแล้วออกข่าวเป็นเรื่องเป็นราวแบงก์ชาติก็เตือน ซี ดี อาร์ ไอ ก็เตือนนักเศรษฐศาสตร์ก็เตือนใครๆก็เตือนนะไม่ฟัง เพราะฉะนั้นผมดูไม่รอด แล้วผมดูไอ้หมื่นบาทเนี่ยเดี๋ยวก็พักไปตอนนี้ก็แบบดึงไปเรื่อยๆดึงข่าวไปว่าเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่ามันมีคนมาคัดค้านพวกเศรษฐีพวกก้าวไกลด้อมส้มมาคัดค้าน พวกอ่าไอ้นักการเมืองสายเก่าค้าน นะแล้วก็เดี๋ยวก็ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ร้องไห้หน่อยเออผมนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องรับผิดชอบที่แจกเงินไม่ได้ก็เพราะพวกเขาเราครับคนรวยเขาคัดค้าน ทำให้คนจนไม่มีสิทธิ์ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทผมดูต้องออกมายืนร้องไห้ เพราะผมดูแล้วมันไม่น่าจะไปได้เลยมันไม่มีตังค์ เอาว่ากันตรงๆเลยไม่รู้จะไปเอาเงินจากไหนมางบประมาณเนี่ยปีละแสนล้านเนี่ยนะถ้าเจียดไปจบแล้วเหลือแต่เงินจ่ายเงินเดือนข้าราชการจบแล้วแล้วก็ใช้หนี้ลุงตู่ นะจ่ายเงินเดือนข้าราชการใช้หนี้ลุงตู่ที่ลุงตู่แกกู้มาสมัยโควิด ก็จะไปว่าลุงตู่ก็ไม่ได้จบแล้วไม่มีตังค์เหลือ แล้วพรรคร่วมรัฐบาลใครจะไปยกมือให้ต้องร้องเพลงลอยแพ ไม่ใช่เรือนแพ ลอยแพมาดูแล้วไม่น่ารอด ต้องมีแพะมารับบาปก็คือเศรษฐานี่แหละ แนวโน้มอ่ะ นะครับใครดูเนี่ยเป็นอย่างนี้มันมีตังค์แล้วตอนนี้ก็ดึงไปเรื่อยๆอ่ะดึงชักเย่อไปนี่ต้องถามประชาชน ประชาชนว่าไงนะจะเอาไหมหนึ่งหมื่นบาทอ่ามันเอาอยู่แล้วคนส่วนใหญ่ของประเทศมันยากจน แค่ลงทะเบียนกับลุงตู่ไปตั้งสิบสี่สิบหกล้านแล้วอ่ะ คนไทยมันยากจนอ่ะคนมีตังค์มีเงินหลักล้านในบัญชีมีสักกี่คนอ่ะ เราไปดูดิสถิติแบงก์ชาติอ่ะเข้า Google คนไทยมีเงินในบัญชีตั้งแต่หนึ่งล้านบาทมีกี่คนมีในบัญชีสิบล้านบาทมีคนน้อยมาก นะครับ คนไทยทั้งประเทศส่วนใหญ่ยากจนหนี้สินล้นพ้น ขับรถหรูอะไรติดจัดไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ทั้งนั้นแหละ นะนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับพี่น้องครับฟังฟังไว้แล้วก็ประหยัดใช้จ่ายตามสมควร นะครับนะนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องนะก็อยากให้ทางนายกตอบคำถาม ตอบกระทู้พรรคก้าวไกลด้วย นะสิริกัญญาเนี่ยเขาพูดจริงมันถึงทางการแล้วมันมีมันมีตังค์มันจบแล้วตอนนี้ก็ดึงไปแล้วก็พยายามจะเอามวลชนมาช่วยตัวเองนะผมก็อยากให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ตั้งใจทำงาน นะอย่าไปตั้งใจทำมาหากินเพื่อส่วนตัวตั้งตั้งใจทำงานไล่เรื่องแจกเรื่องประชานิยมหยุดฮะ รถไฟฟ้ายี่สิบบาทอะไรอะไรเนี่ยเลิกเถอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกจะเอาเงินที่ไหนมาอุดหนุนปีละเป็นหมื่นหมื่นล้าน นะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอย่าไปยุ่งเขาเลยประชานิยมใครก็จะมาเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำวันละหกร้อยเป็นไปไม่ได้หรอกเลิกเถอะ นะเงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าก็เลิกเถอะ ยอมรับเราที่จะพูดไปต้องการให้เขาเลือกตั้ง ก็คือพูดง่ายโกหกประชาชนไปอ่ะที่ผ่านมาจบแล้วไม่มีทางหรอกจบปริญญาตรีสองหมื่นห้า หมื่นห้ากูยังไม่อยากจ้างเลยเด็กจบใหม่ๆนะไม่รู้แม่งจะมาทำอะไรได้บ้าง เพิ่งออกจากโรงเรียนมาจะทำอะไรประสบการณ์ก็ไม่มี ไม่มีหรอกสองหมื่นห้าอะไรต่าง นะครับ เออ เข้าใจนะ ยอมรับความจริงเลยประชานิยมน่ะเป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้กยศก็ไม่ต้องใช้เกษตรกรเป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้ชิบหายดิ ไปยุยงส่งเสริมคนไม่ต้องใช้หนี้หมดเลยตายห่าดิ ใครเป็นหนี้ธกสก็ไม่ต้องใช้ อ่าหนี้กู้ยืมเรียนก็ไม่ต้องใช้ พักหนี้หมดอ้าวแล้วชิบหายแล้วต้องไปจ่ายดอกเบี้ยแทน ไปจ่ายดอกเบี้ยแทนประชาชนน่ะแทนเกษตรกรแทนคนที่กู้ยืมเรียนน่ะเอาเงินที่ไหนมา support รัฐบาลเราไม่ใช่รัฐบาลเศรษฐีประเทศไทยไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์ พี่น้องครับ ผมเห็นข่าวบอกว่าอะไรเป็นหนี้กยศกู้มาเรียนก็ไม่ต้องใช้ พักหนี้ไว้ นะอยากจ่ายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่าคงค่าปรับก็ไม่ต้องจ่ายอะไรประเทศเรารวยขนาดนั้นหรือครับพี่น้องครับ เกษตรกรเป็นหนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้ครับพักไว้ นะใครเป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้ อย่าลืมนะครับแบงก์ออมสินแบงก์ธกสแบงก์แบงก์อาคารสงเคราะห์แบงก์อะไรกรุงไทยอะไรต่างเนี่ยรัฐถือหุ้น เจ๊งนะ เขาปล่อยไปแล้วเขาต้องได้ดอกเบี้ยถ้าไม่ได้ดอกเบี้ยเขาเรียกว่าหนี้หนี้เสียหรือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้คือปล่อยกู้แล้วไม่ได้ดอกเบี้ยรัฐธนาคารมันก็เจ๊ง แล้วคนเจ๊งคือใครอ่ะใครไปถือหุ้นธนาคารกรุงไทยใครไปถือหุ้นธนาคารออมสินใครถือหุ้นธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ก็รัฐบาลกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังคือใครอ่ะ ก็เงินประชาชนไงชิบหายแล้วเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาเงินเนี่ยไป ไปทำตามใจรัฐบาลอ่ะ นะแล้วก็ต้องใช้หนี้อ่ะ มันไม่มีของฟรีนะ นะประเทศยากจนบอกเป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้เกษตรกร นะพักหนี้ไว้ไม่ต้องใช้เพราะเอาใจจะได้มาเลือกตั้งและเลือกกูเป็นรัฐบาล อ่ะนักศึกษาเรียนกู้ยืมเงินก็ไม่ต้องใช้ตาย ผมว่าตายนะครับ เอายังไงเดี๋ยวบ้านเมืองเรามันควรจะเข้ามาแล้วคิดว่าเออเราจะหาเงินยังไง ทุกวันเนี่ยไม่มีรายได้แล้ว ค้าขายก็สู้เขาไม่ได้การลงทุนก็ไม่ค่อยมีเขาไปเวียดนามไปลาวไปอะไรกันหมดแล้ว นะรถไฟฟ้าจะสู้ลาวไม่ได้แล้วจะพัฒนายังไงมันควรจะคิดว่าเราจะหารายได้ยังไงจะเพิ่ม ความสามารถในการแข่งขันยังไงทำให้คนไทยเก่งยังไงส่งเสริมยังไง ทำยังไงให้เขาค้าขายเก่ง หาเงินยังไงผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่หรือเปล่าครับพี่น้องครับพี่น้องคิดเหมือนผมไหม นะคิดไหมเราต้องคิดว่าจะทำมาหากินยังไง รัฐบาลจะทำยังไงให้เราประเทศเราขายของได้ขายทุเรียนขายเงาะขายอะไรข้าวราคาดียางพาราดีอะไรมันมันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า กิจการต่างๆค้าขายคนมาเที่ยวประเทศนักลงทุนอย่างคุณมิตรพีก็หนีไปหนีไปหมดอ่ะไหนจะทุจริตไหนจะคอร์รัปชันแดกหัวคิวอ่ารับใต้โต๊ะ อ่าต่างๆเมืองเราแม่งเต็มไปด้วยคอร์รัปชันทั้งนักการเมืองทั้งข้าราชการโจรเต็มบ้านเต็มเมืองไปทางไหนแม่งก็ตบทรัพย์ตบทรัพย์ตบทรัพย์ นะ คดีความก็วิ่งเต้นล้มคดี เราต้องเราต้องแก้พวกนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนอ่าได้ทราบนะครับ มันควรจะเน้นเรื่องทำมาหากินเหมือนพวกเราเนี่ยนั่งฟังผมอยู่เนี่ยวันๆเราต้องคิดว่าอะไรเนี่ย จะทำมาหากินยังไงทำไงถึงจะมีรายได้จะรวย แต่ไม่ใช่ขายยาบ้านะ หรือไปเป็นแชร์ลูกโซ่หรือว่าไปหลอกลวงประชาชนหรือเป็นมิจฉาชีพไม่ใช่ ทำไงจะรวยจะค้าขายยังไงรัฐบาลต้องช่วย นะไม่ใช่วันๆก็จะ ไม่ต้องใช้หนี้ นะลดลดราคานู่นลดราคานี่แล้วก็เอาเงินภาษีไปสนับสนุน จนอยู่แล้วยังเอาเงินภาษีไปสนับสนุนก็ต้องถ้าน้ำมันราคาถูกต้องมีวิธีการแก้ไม่จำเป็นต้องเอาเงินภาษีไปสนับสนุน พอไปสนับสนุนมากๆเข้าก็แย่ นะครับ นะราคาข้าวพืชผลการเกษตรทำมาหากินยังไงทำไงก็รวย นะครับนี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องคิด นะทำไงจะค้าขายดีนักลงทุนอยากมาอยู่ประเทศไม่ใช่อยู่ประเทศเราก็เก็บหัวคิว นะคอร์รัปชันทุจริต นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะอ่าว่ากันไปนะครับจุกรูจุกกูใครเห็นด้วยเข้ามากดไลค์กดแชร์ กันให้เยอะ นะกดไปเยอะครับ นะคนดีคนดูก็ทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ อันนี้ผมก็ให้ข้อคิดกัน อ้าวนะครับอ่า นะ นะ นะครับนะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ อืม อืม เอ่อตลาดหลักทรัพย์แจงหุ้นไทยร่วงหนักสาเหตุหลักสงครามการปรับดอกเบี้ยสหรัฐ อืมนะครับติดลบกันทั่วโลกเนี่ยนะเนี่ยลำบากนะยากจนเงี้ยนะ นะเอาเงินไปพัฒนาประเทศดีกว่าอย่ามาแจกเลย เออนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมก็ดูนะครับ อืมนะครับมีอะไรเนี่ยไปเล่นของเล่นเครื่องเล่นปลาหมึก นะครับที่สะพานพระรามแปดพังถล่มมาบาดเจ็บสามรายนี่ก็โอ้โหเครื่องเล่นเครื่องอะไรประมาทกันเหลือเกินนะ เออนะครับ อืม มีอะไรที่น่าสนใจครับ เดี๋ยวผมก็จะดูนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจข่าวข่าวสารบ้านเมือง นะเดี๋ยวดูนิดนะครับอะไรมีประโยชน์ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้า นะถูกกลั่นแกล้งอิทธิพลอะไรต่างก็ลองทุกร้องเรียนมาได้ที่เพจทนายคลายทุกข์ได้นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ อืมนะครับ รัฐมนตรีนะพิพัฒน์ นะบอกค่าแรงขั้นต่ำ นะจะขึ้น ถึงอ่าอ่าขึ้นได้แต่ไม่ถึงสี่ร้อยบาท นะต้องพิจารณาตามจังหวัดเพราะจะมีปัญหาเงินเฟ้อประเทศ นะเอ่อเนี่ยนะครับ ค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำก็ไปอย่างเต็มที่ไม่ถึงสี่ร้อย คือค่าแรงยิ่งสูง ก็ประเทศก็ยิ่งชิบหายเพราะอะไรต้นทุนมันสูงการผลิต สินค้าก็สูงจะขึ้นไปทำไมขึ้นไปก็ไม่ได้อะไร เนี่ยไปไปเอาใจเขาเรียกอะไรไปเอาใจอะไรเขาเรียกอะไรไปไปเอาใจประชาชนประชานิยมเป็นไปไม่ได้ เงินเดือนสูงสูงสูงไปทางไหนสินค้าก็สูงไปจะขึ้นไปทำไม ขึ้นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ เข้าใจนะ อืม คุณตาวัยแปดสิบห้าโดนหมาพิษบูกัดกัด นะครับอันนี้ก็ปัญหาเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรก็ต้องระวังหน่อยนะ เนี่ยนะครับข่าวจาก